ปฏิบัติการดูแลผิว ด้วยสามกลไกพิเศษ เติมน้ำให้ผิว เสริมโครงสร้างผิว ล็อกความชุ่มชื้น ด้วยกิฟฟารีนไฮยา ซุปเปอร์ คอนเซนเทรต ซีรั่ม ซีรั่มเพื่อการดูแลผิวอย่างเข้มข้น อุดมไปด้วยสารสำคัญในปริมาณที่เข้มข้น ทั้ง Natural Hyaluron ร้อยเปอร์เซ็นต์ และ Hyaluron ทรี ดี Complex เพื่อเติมความชุ่มชื้นให้ผิวมากเป็นพิเศษ ผสานคุณค่าของ Peptide Complex เพื่อมอบผิวใหม่ให้แลดูอ่อนเยาว์แข็งแรง และ Ceramide Complex ล็อกความชุ่มชื้นเสริม barrier ให้ผิว โดยใช้เทคโนโลยี Advanced Hya Cera Booster เพื่อบำรุงผิวได้อย่างล้ำลึกและตรงจุด ทำให้ผิวอิ่มน้ำ ริ้วรอยแลดูจางลง ดูแลผิวอย่างเข้มข้นขั้นสุด เพื่อผิวสมบูรณ์แบบ กิฟฟารีนไฮยา ซุปเปอร์ คอนเซนเทรต ซีรั่ม